สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาดูลายก่ออิฐนะครับ คือโครงสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะเริ่มก่อเนี่ยเราต้องรู้แล้วนะเรื่องลายก่ออิฐนะครับ ว่าจะก่อฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับ เพราะว่าเสามันยี่สิบไงก่อมาสิบเซนต้องรู้แล้วว่าก่อฝั่งนี้ก่อฝั่งนี้ยังไงทำไมถึงก่อฝั่งนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปดูเบื้องต้นนะครับ ว่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับไอ้เรื่องพวกนี้จริงๆในแบบก็มีนะ แต่ว่าเราต้องดูของจริงด้วยนะครับ บางทีแบบเขาเขียนเอาเขาอาจจะถ้าผู้รับเหมาทำตามแบบเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สวยนะครับก่ออีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยไม่สวยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเบื้องต้นนะนะครับไอ้พวกรอบบ้านนะก่อรอบบ้านนะไอ้พวกเนี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าต้องก่อริมนอกนะครับ เนี่ยต้องก่อริมนอกอยู่แล้วนะครับ ก่อริมนอกนอกบ้านเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาในบ้านนะครับ จะต้องเลือกแล้ว ว่าจะก่อยังไง ก่อริมยังไงนะครับ มาดูมาดูฝั่งนี้นะครับ อย่างเงี้ยก่อนอกเนี่ยเขาเรียกก่อนอกนะครับ ก่อริมนอก ถ้าก่อริมในนะครับทำไมถึงก่อริมนอก มันจะมีก่อนอก ก่อในแล้วก็ก่อกลาง นึกภาพออกไหมนะครับทำไมถึงก่อริมนอก เพราะว่าห้องรับแขกเนี่ยไม่อยากให้เห็นเสานะครับ เนี่ยก่อนอกหมดเลย เนี่ยครับ ก็เวลาฉาบไปแล้วเนี่ย คือฝั่งเนี้ยจะไม่เห็นเสาเลยนะครับ ฉาบไปแล้วปุ๊บไปเลย แล้วพอมาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้บังคับก่อนอกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นริมบ้านนะครับ เนี่ย เนี่ยกำแพงก่อนอก อันนี้จะเห็นเสานะครับ แต่พอมากำแพงนี้ นี่พอมากำแพงนี้เราก่อนอกนะครับ ไม่ให้เห็นเสา พอฉาบไปแล้วก็จะเรียบกับประตูไปฝั่งนู้นเลยนะครับ เนี่ยเรื่องพวกนี้สำคัญนะครับ แล้วก็เสาเห็นปะนี่เสาจะอยู่ฝั่งนี้เห็นปะ นะครับ ประมาณนี้ดูตรงไหนอีกนะครับ แล้วก็ ข้างในห้องกั้นกั้นห้องเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกก่อกลางก่อกลางเสานะครับ เนี่ยก่อกลางเสา นะครับอ่าเวลากั้นห้องกลางก็เอาแบบก่อกลางเสา อ่าอันนี้เป็นข้างบ้านก็ก่อริมอยู่แล้วปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครไม่อยากเห็นเสาจริงๆก็ก่อเบิ้ลได้นะนะครับ <laughs> ถ้าบ้านหรูจริงๆอ่ะเขาไม่เห็นเสาเดี๋ยวก็ก่อเบิ้ลเอานะครับ หลังนี้อาจจะง่ายนะครับ อ่านี่ก็อีกห้องนึง นี่ก็เห็นเสา เห็นเสาทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ก่อกลางเสาจะเล็กหน่อยนะครับ ประมาณนี้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ เหล็กข้างบนครับ ดูดีๆนะครับถ้าแผงไหนก่อริมไหนริมนอกริมในอ่ะ ข้างบนอยากให้ชนเหล็กนะครับคือบางทีเนี่ย เหล็กเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับแผงก่อนะครับ บางทีด้วยเรื่อง center เรื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับ ของผมเนี่ย ก็คือถ้าเหล็กอาเสไม่ตรงกับแผงก่อนะครับ ก็จะเชื่อมอีกเส้นหนึ่งนะครับ เชื่อมเหล็กเหล็กตัว ซี ก็ได้ครับ ธรรมดานะครับ เพราะว่าอยากจะให้ก่อชน เหล็กอาเสนะครับ เนี่ยสังเกตดูนะ เนี่ยผมจะก่อชนเหล็กอาเสหมดเลย นะครับ เนี่ย ก่อชนหมดเลยนะครับ แรกๆก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ หลังๆเริ่มรู้นะครับ เริ่มรู้ตอนเชื่อมหลังคาเชื่อมอะไรเนี่ย เราต้องรู้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละว่าเราจะเอาลายก่อเนี่ย แบบไหนก่อนอกก่อในยังไงนะครับ แล้วเราจะได้ทำถูกนะครับ เราจะได้ให้ช่างเชื่อมหลังคาเนี่ยเชื่อมไปเลยนะครับ เนี่ยเห็นปะชนหมดเลยนะครับ อย่างเงี้ยมันถึงมันถึงจะแข็งแรงนะครับ ผ่านผนังก่อนะครับ ถ้ามันก่อขึ้นไปโดยที่ไม่ชนเหล็กอาเสอะนะครับ มันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ มันสามารถโยกแล้วก็พือได้ แล้วก็แตกร้าวง่ายนะครับ ไอ้อันเนี้ยมันควบคู่กันนะ ควบคู่กันนึกภาพออกไหมนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนเชื่อมหลังคาเลยนะครับ บางทีเราเลือกไม่ได้นะ ว่าช่าง เหมือนกับว่าเราก่อริมนี้นะ เดี๋ยวเชื่อมเหล็กอาเส ตรงนี้แทนนะ ไม่ต้องเชื่อมตรงกลางอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้เพราะว่าเป็น center ของเขานะครับ กึ่งกลางอะไรเงี้ย ถ้าเราเลือกเนี่ย บางทีหลังคามันจะเอียงไม่ได้ตามองศาของเขานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เชื่อมอีกเส้นหนึ่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเชื่อมสองเส้นเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยสองเส้นหมดเลยนะครับ ก็ใช้เหล็กตัว ซี ธรรมดาเชื่อมก็ได้ครับ เพราะมันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรแค่ ก่อชนเหล็กชนเหล็กเฉยๆนะครับ โอเค ดูลายก่อก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวพาไปดูห้องครัวดีกว่า ไม่ได้พาไปดูห้องครัวเลย ห้องครัวมีลายก่อไหมครับ อ่า ห้องครัวก็เห็นไหมไม่มีเสาเห็นปะ เพราะว่าก่อริมนอกเห็นปะนะครับ ห้องครัวนี่ก็จะไม่มีเสาเลย จะมีเสาตรงนี้ เนี่ยเสา อันนี้เสานี้ประมาณนี้ ครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ